กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ มาติดตามภาวะการลงทุนในต่างประเทศกันสักนิดนึงค่ะ ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ มีหลากหลายเหตุการณ์เลยค่ะ เกิดขึ้นกับการลงทุนต่างประเทศนะคะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนกันสักนิดนึง แล้วก็หลังจากนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักลงทุนจะไปลงทุนต่างประเทศจะเลือกหุ้นตัวไหนได้บ้าง ท่ามกลางการระบาดรอบใหม่ของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ค่ำคืนนี้ค่ะ พูดคุยกันกับคุณรัศลันธนไพศาลกิจ ผู้อำนวยการฝ่ายหลักทรัพย์ต่างประเทศและฟิวเจอร์ บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอิร์ธค่ะ
สวัสดีครับคุณหญิงครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่คุณเอิร์ธด้วยนะคะ ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังคงถือว่าเป็นการความยากความท้าทายสำหรับการลงทุนไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ
เพราะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเห็นว่ามีหลากหลายเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ
ใช่ครับก็ขอสวัสดีปีใหม่คุณหญิงแล้วก็ทีมงานแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็บอกว่าโอ้โหปีที่ผ่านมาเป็นปีที่เป็นหนึ่งในปีประวัติศาสตร์นะเราเห็นตลาดหุ้นลงจากโอ้โหจุดสูงสุดใช่ไหมครับถ้าดูจากในกราฟเนี่ยจะเห็นว่าโอ้โหตลาดหุ้นเนี่ยลง
ค่ะ
ลงแรงเนี่ยใช้เวลา ยี่สิบสาม วัน
ค่ะ
แต่ก็ต้องบอกว่าโดยเฉพาะในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยครับหรือดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยใช้เวลาเพียงสี่เดือนเนี่ยฟื้นมาในระดับที่เขาเรียกว่าเป็นระดับสูงกว่าระดับก่อนหน้านั้นเนี่ยโอ้เป็นเวลาที่เร็วมากๆนะครับคือเราไม่ได้เห็นแบบนี้มานานมากๆจริงๆอาจจะไม่ได้มีในประวัติศาสตร์เลยด้วยซ้ำคือพูดง่ายๆว่าเวลาเราพิจารณาว่าตลาดเป็นตลาดหมีหรือว่าเป็นตลาดกระทิงเนี่ยเราจะดูว่าตลาดหุ้นเนี่ย
ค่ะ
ปรับตัวขึ้นหรือลงเนี่ยมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าในปีนั้นเนี่ยเรามีทั้งตลาดหมีแล้วก็กระทิงเนี่ยภายในปีเดียวกันเลยครับคือลงพรวดเป็นตลาดหมีใช่ไหมแล้วก็ขึ้นอีกแป๊บเดียวเนี่ยโอ้โหกระฉูดเลยกลายเป็นว่าถ้าใครได้ลงทุนในต่างประเทศนะครับหรือได้ได้ติดตามรายการของเรามาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วนะครับก็จะบอกว่าต้นปีอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าพอปลายปีแล้วก็ใจชื้นทุกคนนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยก็ให้ผลตอบแทนที่ดีเดี๋ยวผมจะรีวิวภาพตลาดหุ้นสหรัฐให้ดูด้วยนะครับว่าผลตอบแทนเป็นบวกได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วจริงๆไม่ใช่แต่เฉพาะตัวเลขของตลาดหุ้นเนี่ยนะครับถ้าเราไปดูตัวเลข
ค่ะ
จี ดี พี หรือว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเองซึ่งเป็นขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยก็จะต้องบอกว่าโอ้เศรษฐกิจสหรัฐเองเนี่ยในไตรมาสสองนี่ดิ่ง ติ่งพระสุธาเลยนะครับลบไป สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ปรากฏว่าในไตรมาสสามอย่างที่เราคุยกันใช่ไหมคุณหญิงเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยฟื้นตัวเป็นรูปแบบของ
ค่ะ ค่ะ
V shape นะครับก็ฟื้นตัวมา สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับซึ่งในไตรมาสสี่เองเนี่ยทางพันธมิตรของหลักทรัพย์บัวหลวงเราทาง Morgan Stanley เองเนี่ยก็มองว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังฟื้นต่อได้นะครับยังจะโตได้ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยทั้งปีนี้เนี่ยรวมหลงจ้งทั้งปีนะฮะอาจจะติดลบเล็กน้อย
อืมค่ะ
สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆอันนี้ก็น้อยกว่าไทยนะและในปีหน้าก็มีโอกาสที่จะฟื้นถึง
ค่ะ
ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และในปีถัดไปก็อยู่ที่สัก สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ว่าจริงๆภาพก็ต้องบอกว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการฟื้นตัวของภาพเศรษฐกิจนะครับซึ่งจริงๆตรงนี้ก็นอกจากเรื่องของตัวนี้แล้วเนี่ยในเหตุการณ์สำคัญในปีที่ผ่านมาอีกเหตุการณ์หนึ่งถ้าจำกันได้ช่วงต้นปีใช่ไหมคุณหญิงเราเจอเหตุการณ์ราคาน้ำมันดิบติดลบ
ค่ะ
นะครับนี่ก็คือเป็นราคาของตัวฟิวเจอร์นั่นเองโอ้โหตอนนั้นโอ้โหวุ่นวายมากนะครับในแง่ของตัว
ใช่ค่ะ
อี ที เอฟ เองเนี่ยที่อิงกับราคาน้ำมันดิบก็โอ้ติดลงไปที่เราคุยกันในช่วงนั้นแต่ปรากฏว่าตอนนี้เองเนี่ยที่เราอัปเดตกันว่าสุดท้าย demand เนี่ยมันก็จะค่อยๆกลับมาตอนนี้ราคาน้ำมันดิบก็เริ่มฟื้นขึ้นมาก็อยู่ระดับกลางๆนะครับก็ถือว่าผมว่าภาพตรงนี้ก็น้ำมันดิบก็น่าจะนิ่งขึ้นในภาพจากนี้เพราะจริงๆวัคซีนก็เริ่มมาละนะครับโอกาสที่จะลงดิ่งแบบตอนนั้นก็น่าจะยากแล้วนะครับในแง่ของภาคอุตสาหกรรมนะครับเศรษฐกิจเนี่ยฟื้นตัว
ค่ะ
V shape นะครับภาคอุตสาหกรรมฟื้นตัวแบบ K shape ครับคุณหญิงครับหุ้นที่อิงกับ
ค่ะ
New Economy ฟื้นตัวก่อนใช่ไหมครับหุ้นที่เป็นกลุ่ม Old Economy ก็ฟื้นช้าหน่อยนะครับก็เป็น K K ขาล่างไปนะครับในแง่ของภาพจริงๆแล้วนอกจากเรื่องนี้เองเนี่ยเรายังเห็นในแง่ของภาพของตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยครับอัดฉีด
ค่ะ อืม ค่ะ
ทางเฟดใช่ไหมครับอัดฉีดมาตรการ คิว อี
ค่ะ
ซึ่ง คิว อี เนี่ยผมคิดว่านี่เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ผมมองว่ามันไม่เคยมีมาก่อนเลยนะคือถ้าเราย้อนไปดูปี สองพันแปด เนี่ยเราจะเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยเฟดเนี่ยอัดฉีดเขาเรียกว่า คิว อี หนึ่ง ช่วงนั้นเนี่ยเขาซื้อพันธบัตรตัวของตราสารหนี้เนี่ยนะครับ ตกเดือนหนึ่งนะต่อเดือนนะ สามหมื่น ล้านบาท
ค่ะ
คุณหญิงทราบไหมครับรอบนี้เขาซื้อเดือนหนึ่งเท่าไหร่ เดือนหนึ่งเนี่ยเฟดซื้อเดือนหนึ่งเนี่ยโอ้โหเป็น
เท่าไหร่คะคุณเอิร์ธ
หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านเลยครับ
อืมค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านเหรียญนะครับเหรียญดอลลาร์สหรัฐตอนนั้น
ค่ะ
สามหมื่น ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐตอนนี้มากกว่าเดิมเนี่ยสี่เท่าต่อเดือนเพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้ก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนว่าสภาพคล่องทั่วโลกเนี่ยเยอะจริงๆเยอะจริงๆนะครับไม่รวมถึงเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเองเนี่ยที่เฟดเองก็ลงดอกเบี้ยลงมาเนี่ยใกล้ศูนย์เลยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้เองก็เป็นสภาพที่ก็ต้องบอกว่าเกื้อหนุนต่อการลงทุนในตลาดหุ้นโลกรวมถึงในตลาดหุ้นสหรัฐด้วยนะครับ
ค่ะ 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 คือต้องบอกว่าช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นทั้งตลาดที่จะเป็นทั้งตลาดหมีตลาดกระทิงหรือว่าแม้แต่การฟื้นตัวของตลาดหุ้นที่เริ่มจะฟื้นตัวแล้ว
ครับ
แต่พอมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่ปลายปีกันมาแล้วจนถึงต้นปีนะคะ เราก็จะเห็นเหมือนเป็นการระบาดรอบใหม่ของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นทีนี้ความหวังในเรื่องของการลงทุนแล้วเรายังคงหวังได้อยู่ใช่ไหมคะคุณเอิร์ธ
ครับ ผมคิดว่าหวังได้นะครับจริงๆเราเห็นข่าวเราเริ่มเห็นหลายๆประเทศเริ่มมีการฉีดวัคซีนแล้วนะครับแล้วก็จริงๆก็ต้องบอกว่าผมเชื่อว่าตอนนี้ตลาดเองเนี่ยถึงแม้จะมีโควิดออกมาเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนการตลาดเองเนี่ยจะไม่ได้ตกใจตกใจนะขออภัยนักลงทุนเองอาจจะไม่ได้ตกใจเท่ากับในช่วงที่ผ่านมาแล้วเพราะเขาเห็นแล้วว่าตอนนั้นที่ตกใจไปเนี่ยโอ้โหหุ้นก็
ค่ะ ค่ะ
rebound ฟื้นขึ้นมาค่อนข้างเยอะสุดท้ายเนี่ยภาพเศรษฐกิจก็จะกลับมาได้หลังจากที่มีวัคซีนมีการพัฒนาในเรื่องของการแพทย์ก็ต้องบอกว่าจริงๆถ้าเราไปดูในอดีตเนี่ยครับการพัฒนาวัคซีนครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เวลาเป็นสิบปีนะครับอย่างวัคซีนโปลิโอเนี่ยโอ้ตอนนั้นไวรัสโปลิโอใช้เวลาโอ้โหเป็นสิบปีนะครับรอบนี้เนี่ยมนุษย์เราเก่งมากๆนะครับพัฒนาวัคซีนกันไม่ถึงปีนะฮะก็มีวัคซีนออกมาใช้กันแล้วจริงๆผมคิดว่าวิวัฒนาการทางการแพทย์เองเนี่ยมาได้ค่อนข้างเร็วนะครับจริงๆถ้าดูจากในภาพนี้ยังไงอยากให้ทั้งทุนลองไปเข้าไปดูที่
ค่ะ ค่ะ
Facebook ของหลักทรัพย์บัวหลวงดูนะครับแล้วก็จะมีสรุปเหตุการณ์ตลาดหุ้นสหรัฐในปีที่ผ่านมาว่ามีเหตุการณ์อะไรยังไงบ้างนะครับก็น่าสนใจทีเดียวนะครับแต่ว่าอันนี้มาดูภาพตลาดหุ้นบ้างนะครับที่ผมเกริ่นในตอนต้นก็จะเห็นว่าดัชนี
ค่ะ
NASDAQ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยบวกไปถึง สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับดังนั้นจริงๆเป็นปีวิกฤตนะครับจริงๆถ้านับจากจุดต่ำสุดนี่โอ้โหบวกไป ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับหรืออย่างดัชนีหลัก
ค่ะ
เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยก็ยังบวกเป็น ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ตลาดหุ้นจีน ซี ไอ สามร้อยก็ยังบวกไปเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเวียดนามก็ สิบห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เลยนะครับทีนี้ในภาพหลังจากนี้เป็นยังไงนะครับก็ต้องบอกว่า จริงๆแล้วถ้าเราไปดูภาพปี สองพันยี่สิบ ทั้งปีนะครับก็จะเห็นว่าในแง่ของ earnings เนี่ยทั้งปีเองเนี่ยข้อมูลจาก FactSet เองนี่ก็มองว่าน่าจะติดลบ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้าไปดูตัวเลขของยอดขายเนี่ยจริงๆอาจจะติดลบประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ คือไม่เยอะมากแต่ปีนี้ปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยครับทาง FactSet เนี่ยซึ่งก็เป็นบริษัทที่เขาคาดการณ์ตรงนี้นะครับเขาบอกว่า ผลประกอบการของบริษัทเนี่ยในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ซึ่งเป็นดัชนีหลักของสหรัฐเนี่ยครับมีโอกาสที่จะบวกถึง ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับในแง่ของยอดขายก็จะฟื้นตัวได้ดีด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้จริงๆผมคิดว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยว่าภาพรวมจากนี้ผมคิดว่าอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยก็ต้องเรียนว่าตลาดหุ้นเองเนี่ยในปีที่ผ่านมาก็สะท้อนเรื่องนี้ไปส่วนหนึ่งนะครับหุ้นถึงขึ้นมาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในแง่ของการลงทุนผมอาจจะไม่ได้แนะนำเหมือนปีที่แล้วโอเคเราหาจังหวะซื้อได้ทันทีแต่ในปีนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่เราอาจจะต้องหาจังหวะหน่อยนะครับถ้าเกิดรอตลาดพักก่อนแล้วก็อาจจะค่อยทยอยสะสมดีกว่าไปซื้อเลยนะครับ
อืม ค่ะ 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 คืออาจจะต้องใช้ความระมัดระวังในการลงทุนมากขึ้น ติดตามข่าวสารข้อมูลเพิ่มมากขึ้น
ถูกต้อง
เพื่อที่จะทำให้การลงทุนของเราเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นไปอย่างที่เราคิด ดังนั้นในเรื่องของตัวหุ้นหรือว่ารายตัวที่เรายังคงแนะนำกันล่ะคะคุณเอิร์ธคะ เราจะมีวิธีการเลือกยังไงหรือว่าช่วงนี้ตัวไหนได้บ้างไหมคะ
ใช่ครับจริงๆตอนนี้จริงๆผมว่าหนึ่งในหลักการหนึ่งที่เราอาจจะใช้ได้คือเราไปดูหุ้นในปีที่ผ่านมาว่ามีตัวไหนที่ underperform นะครับจริงๆในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าหุ้นที่เป็น
ค่ะ
growth stock เนี่ยหรือหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะคือเน้นธีม growth ในปีนี้เนี่ยผมว่าเราอาจจะ
ค่ะ
switch มาหาธีมหุ้นที่เป็น value value ก็คือหุ้นที่เหมือนกับโอ้โหราคาหุ้นยังฟื้นมาไม่เยอะอาจจะอิงกับ old economy ไม่ได้เป็น new economy แต่ว่าเป็นหุ้นที่แข็งแกร่งนะครับผมยกตัวอย่างเช่นอย่างหุ้นโคคาโคล่าหุ้นโค้กอย่างเงี้ยครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหเขาอาจจะยัง
ค่ะ
perform สู้หุ้นตัวอื่นไม่ได้แต่ผมว่าก็เป็นบริษัทที่แข็งแกร่งและก็อยู่มานานนะครับเป็นต้นนะครับอาจจะลองดูหรืออย่างบริษัทหนึ่งที่มีข่าวโดนเรื่องของตัวการบริษัทจีนที่โดนช่วงสหรัฐเนี่ยช่วงที่ผ่านมาโอ้มีข่าวแบบโอ้เรื่องของสงครามเรื่องของการนำหุ้นจีนออกจากตลาดเลยทำให้หุ้นจีนปรับตัวลงนะครับวันนี้ก็เลยหยิบมาให้ดูตัวหนึ่งก็คือตัวของ
ค่ะ
Tencent นะครับซึ่ง Tencent เนี่ยเป็นหุ้นขนาดใหญ่ของจีนเลยทุกท่านน่าจะรู้จักดีนะครับแล้วก็ list อยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงด้วยนะครับคือเรามองว่าบริษัทนี้เนี่ยในเชิงธุรกิจเองเนี่ยน่าจะได้รับผลกระทบน้อยนะครับจากเรื่องของที่ทางการจีนเขาต้องการควบคุมบริษัทเทคโนโลยีที่มีข่าวในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
Tencent เองเนี่ยมีการระมัดระวังปัญหาในช่วงที่ผ่านมาตลอดนะครับเขามีการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนผ่านบริษัทต่างๆเยอะแยะจนหลายท่านนักลงทุนบางคนท่านอาจจะบอกว่าถ้าเราอยากจะลงทุนใน
ค่ะ
อี ที เอฟ ที่กระจายการลงทุนในหุ้นจีนหลายๆตัวเนี่ยลงทุนในหุ้น Tencent เนี่ยก็เหมือนกับการลงทุนใน อี ที เอฟ เหมือนกันเพราะว่าเขาไปลงทุนในบริษัทเยอะแยะมากมายนะครับเช่น
ค่ะ
Sea Group นะครับตัวของ Tesla เขาก็มีไปลงทุน เจ ดี ดอท คอม Tencent ก็ไปลงทุนเป็นต้นมาและนี่ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่เรียกว่าเป็น Blue Chip Stock นะครับสำหรับ
ค่ะ
หุ้นจีนนะครับที่ list อยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงเลยนะครับซึ่งทางทีมเราก็มีภาพของเทคนิคเข้ามาแนะนำด้วยว่าแนวรับอยู่ที่เท่าไหร่แนวต้านเท่าไหร่ก็ดูกันได้นะครับ
ค่ะ คือต้องบอกว่าโอกาสการลงทุนจากต่างประเทศมีมาแล้วแหละ มีมาเป็นระยะเวลานานกันแล้วด้วย นักลงทุนที่สนใจล่ะคะ ทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงมีวิธีการลงทุนหรือว่าสามารถเปิดบัญชีได้ช่องทางไหนกันบ้างไหมคะคุณเอิร์ธ
ใช่ครับ ใช่ครับก็อยากจะขออนุญาตนะครับก็จริงๆทุกท่านถ้าเกิดอยากจะสนใจเปิดบัญชีลงทุนต่างประเทศจริงๆเดี๋ยวนี้ง่ายมากเลยครับคือนอกจากติดต่อที่ผู้แนะนำลงทุนที่หลักทรัพย์บัวหลวงแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์
ค่ะ
Google เข้าไปได้ง่ายๆนะครับก็พิมพ์ว่าเปิดบัญชีลงทุนต่างประเทศออนไลน์นะครับหรือว่าดูที่ลิงก์ที่เราขึ้นที่หน้าจอนี้ก็ได้นะครับคือบัญชีต่างประเทศเราสามารถเปิดออนไลน์ได้แล้วนะครับง่ายๆเลยก็คือเปิดบัญชีหลักทรัพย์ไทยก่อนแล้วก็เปิดบัญชีตัวของต่างประเทศตามมานะครับก็มีขั้นต่ำในการโอนครั้งแรกที่
ค่ะ
ห้าแสน บาทเท่านั้นผมคิดว่าก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสะดวกเลยเพราะว่าเราตอนนี้เราสามารถทำออนไลน์แล้วเวลาการซื้อขายหุ้นไม่ว่าจะหุ้นสหรัฐหุ้นฮ่องกงเนี่ยก็สามารถซื้อขายออนไลน์ได้แล้วด้วยลงเป็นรายตัวได้เลยนะครับผมคิดว่าก็เป็นการสร้างโอกาสนะครับคือคือเป็นการกระจายการลงทุนเนี่ยเพื่อเพิ่มผลตอบแทนในอนาคตแล้วก็เพื่อลด
ค่ะ
ความเสี่ยงของพอร์ตด้วยนะครับครับ
ค่ะอ่าต้องบอกว่าเรียกได้ว่าครอบคลุมเลยนะทั้งในเรื่องของข้อมูลการลงทุนต่างประเทศหรือว่าแม้แต่ช่องทางการเปิดบัญชีออนไลน์และที่สำคัญเนี่ยถ้าใครเป็นลูกค้าของบัวหลวงหรือว่าแม้แต่อยากจะหาข้อมูลก็หาข้อมูลกันได้เพราะว่ามี Facebook นะคอยให้ข้อมูลกันอยู่ด้วยนะคะเรียกได้ว่ามาลงทุนในครั้งนี้นะคะนักลงทุนได้ความรู้มากขึ้นแล้วก็ได้รับผลตอบแทนที่ดีขึ้นด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณเอิร์ธมากๆเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับคุณหญิงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวช่วงต่อไปยังมีสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวมาติดตามกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร